อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Tim CH วันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ ยาพระร่วงนะครับยาพระร่วงคือเป็นของสิ่งเดียวนะครับมีที่สารจิตรนะครับ
มีอยู่ที่เดียว
อ่ามีอยู่ที่เดียวนะครับรุ่นคุณตาคุณยายเขาว่ามากันอย่างนั้นซึ่งเป็นหินนะครับเนี่ยหินแต่ว่า
ดูข้างนอกเป็นหิน
อ่าดูข้างนอกเป็นหิน
ถ้าทุบแล้วมันจะมียาอยู่ข้างใน
เออทุบแล้วมียาอยู่ข้างในนะครับเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับไม่นี่นะครับ
มันมีอยู่บ่อนเดียว
เออ
อยู่เขาหนองจระเข้
เอาละครับเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวชมในคลิปได้เลยครับผม
ครั้งแรกครั้งแรกก็ไปเก็บไปเก็บหินโคลน ที่มันจะมาดังขึ้นก็ตานี่ก็ลืมบอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ไหน เป็นแผลเรื้อรังมาหลายปี รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
อ่า
ทีนี้บังเอิญบังเอิญก็มีคนคนหนึ่งมาพบยาอันนี้
อืม
ก็เลยเอาไปใส่แผล เอาไปใส่แผล หลายครั้ง มันก็หน่อยแหละ หลายครั้งหน่อย แล้วแผลนั้นก็หายขึ้น
อ๋อดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ทีนี้ก็เกิดคนคนนั้นหาย ก็เกิดเรื่องดังขึ้นมาเลยว่ายานี่อย่างดียาศักดิ์สิทธิ์รู้ถึงรู้ว่าเป็นยา
แล้วแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่ายาพระร่วงอ่ะ
ก็ก็ไม่รู้เขา
ก็ก็ไม่เห็นมีอะไร พูดขึ้นมาไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมา
อืม
เขาก็เลยเรียกว่ายาพะร่วง
ก็คือคือไม่ใช่คนปัจจุบันทำแน่นอนคือเป็นคนโบราณเนี่ยทำขึ้นมาแน่นอน
เนอะนี่แหละ
คือซึ่งบ้านเราก็เขาก็เชื่อเรื่องพระร่วงอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยตั้งว่าเป็นยาพระร่วงประมาณนั้น
แล้วมันก็ดูดูลักษณะของก้อนของก้อนของยานี่
มันเป็นหิน
ดูคล้ายๆจะไปเห็นเป็นก้อนหิน
เออมันเป็นก้อนหินเนี่ย
อืม
อย่างคนธรรมดาอย่างเราก็ทำไม่ได้
สมัยนี้ทำไม่ได้หรอก
ทีนี้เขาก็ ทีนี้เขาก็สงสัยทุบดูทางไหนมันเป็นยา ทุบกวงกวงหมดเขาเป็นยาเขา
อ๋อคือ คือเป็นยาเป็นยาแบบนี้เป็นผงแบบนี้
เออเนี่ยเอออย่างนี้เนี่ย
เออนี่เป็นยา
อ่า
ยาออกแล้วนี่นี่อยู่ก้อนไหลออกมาแล้วนี่
ผง
แต่คือทุบเราจะเป็นเปลือกแบบ
แล้ว
เป็นเป็นเป็นเปลือกกวง
นี้
เป็นเปลือกแบบ
กวงกวง
นี่นะครับเนี่ย
นี้
อีนี่ก็จะต้องมีละนี่นี่ขาวนี่ถ้าทุบพอเราเป็นมีแล้ว
แต่ทุกวันนี้
ต้องเอาอะไรไปลอง
แต่ทุกวันนี้ตาวีเองก็ยังใช้อยู่ เพราะถ้าถูกมีดบาดแผลอะไรพอไม่ไม่ไม่มากนัก ก็เอาไปแปะ เอาไปแปะจนน้ำเหลืองมันแห้งอ่ะ
อืม
พอจนน้ำเหลืองไม่แห้งไม่ไม่จะจนยาไม่ติด แล้วก็พอ
อืม
สามวันมันจะหาย
อืม
สามวัน สี่วันมันจะหาย
แล้ว
แล้วไม่มีการฟกการบวม
แล้ว อ่า
นี่
แล้วมันมีกลิ่นไหมครับเนี่ยผงมันอะ
ไม่มีกลิ่นอะไรสักอย่าง
แต่ว่ามีสี
เป็นสี
คือสีแต่ละสีจะไม่เหมือนกันด้วยแต่ละลูก
มันสีขาว
อ๋อ
มีสีขาว
สี
อ๋ออย่าง
สีม่วง
ม่วง
อย่างนี้สีเหลือง
สีเหลืองก็มีเออ
อ่าสีเหลือง
อืม
อันนี้
เอาสีม่วง
อันนี้ออกออกสีแดงๆใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละนั่นจะเป็นสีม่วงอะไรสีแดง
อืม เออสีม่วงสีม่วงออกม่วงๆแดงๆนี่นี่นี่อันนี้สีแดงแล้วใช่ไหม อืมโอ้นี่สีเหลืองข้างในออกสีเหลือง
อืมเหลืองเหลืองนั่นเหลืองว่ะ
อืม
ๆอืม
มันไม่เหมือนกันมันหลายอย่าง
ครับ
แหมนี่มันจะหนาไม่หนาตรงนี้
แล้วแล้วที่มันเพิ่งมาโด่งดังนี่ที่มีคนรู้จักนี่มันเริ่มมาจากยังไงฮะมีคนเอาไปทำอะไรไปใช้งานยังไง
ก็เรียกว่า มีคนเอาที่ มีคนมาเอาไป ใส่แผลที่แผลว่าแผลเรื้อรังนั่นแหละ
อืม
มันก็หายขึ้นมันก็หาย
อืม
ก็จากนั้นมาก็ดังกันมาใหญ่
อืม
ดังมา แต่ดังพอดังขึ้นก็มีคนหลายหมู่บ้าน ใครก็มาขุดใครก็มาขุด พอดังนักขึ้นป่าไม้มาห้าม
อืม
มันมาขุดเช็ค ทางนั้น
ป่าไม้ป่าไม้มาห้ามไม่ให้ขุดเพราะมันทำไปฆ่าต้นไม้เขา
ทุ่งเฉลียม
อ๋อยังไง อืม
อืม
เหมืองนา
อืม
แล้วก็ไอ้อะไรแล้ว ทุ่งเฉลียมเหมืองนาแล้วก็ไอ้
มันมากันทั่วหมดแหละ
ทั่วหมด หวานอะไรก็ถึงนู่นนะอะไรระบาดอะไรระบาดไว้ มันเลยรู้เขาก็มาขุดกัน ใครก็อยากมาขุดทุกคน คราวนี้คนตื่นกันมาขุดกันใหญ่ไหนจะไปไหนก็มารู้
อืม
เจ้ากรมจำป่าไม้ตำรวจเขาก็มาไล่มาขับ
อืม
เขาไม่ให้ขุด มา มาล้างขวาดล้างต้นไม้น้อยๆเขาหมด
อ๋อมันก็เหมือนทำนองว่าแบบว่า
ขุดไปอะ เออทำนองป่าไม้เขา
ทำทำนองแบบว่าเราไปขุดเอาหิน
เอา
อืม
แต่ถ้าเกิดหินมันอยู่ใต้ต้นไม้เราก็ต้องตัดต้นไม้
อ้าว
ต้องตัดต้นไม้ก่อนเออ
ถ้า ถ้ามันมีมันมีแนวที่จะเข้าไปนั้นก็ต้นไม้ต้นเท่าแขนเท่าไรก็ต้องฟันทิ้งหมดละ
ฟันทิ้งหมด
อ๋อเออก็มันเกะกะเนาะเราก็เลยต้องตัดเออ
มันมันกีดอะ ถึงไม่ขุดเดี๋ยวมันก็พังลงมา
อ๋อ อืมอืมอืม
เดี๋ยวมันเป็นกระพงก็ได้
อ๋อเหตุผลเขาคือว่าถ้าเราไปขุดนี่ก็คือมันต้องตัดต้นไม้แน่ๆ
ตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้แน่ๆ
เขาเลยไม่อนุญาตให้เป็นในนั้น
อืม
แล้วมันก็มีที่นั่นที่เดียวใช่ไหม
มีที่เดียว
ที่นั่นที่เดียวนะ
ที่เดียวคือ
ได้หินมาอยู่ใต้รากไม้ก็ต้องฟันต้นไม้ทิ้ง
คือที่ปัจจุบันเขาเรียกว่าเขายาพระร่วงใช่ไหมตรงนั้นนะ
เออเออเขายาพระร่วง
อืมเป็นอย่างงั้นนะครับ
ไหนนี่นี่มันจะหนาไม่หนาเนี่ย
อืม
มันจะต้องหนาหน่อยละ
นี่นี่มียา
อันอันอันนี้อันนี้คือยังไม่ได้ทุบใช่ไหม
ขาดยิกติดมือเลย เอออย่า
มันจะยังอีนี้
ยิกติดมือเลยวะ
เออ
มันจะยังอีนี้อีไหนนี้
อืมยังไงนั่น
อืมอืม
แต่นี่มันมันจะกวงถึงไอ้นั่นไหนหรือเปล่านะ
อืม
ยังต้องเอาอะไรเขี่ยดูเนี่ย
งั้นเอง
อืมอืม
อืม
แต่อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าทุบแล้วจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่นี่เราลองเอาเขียนดูนะ
เออเนี่ยเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นเปลือกแบบนี้นะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
อ่าเป็นเปลือกแบบนั้นแหละ
อ่าเนี่ยนี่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 เป็นเปลือกแบบนี้เลย
เป็นเปลือกแบบนั้นนะ แค่เปลือกมันบางเนี่ยยาเยอะ
คือ
นี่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 อันนี้ไม่ต้องทุบก็รู้แล้วนี่
เห็นสบายเลยว่านะ
เพราะเขี่ยเข้ามันจะมีผงออกมาแล้วนี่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 
ลองเอาเหล็กยิกยิกเสียแก
โอ้เป็นง่ายเนาะเป็นขุยเลย
นี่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 
เออ
โอ้เหมือนแป้งเลย
นี่
มันจะหนาไม่หนาขนาดนั้น
เออเออเออเหมือนแป้งเลย
มันก็ต้องนานหน่อย
หนาน้อยที่ก่อนในตรงหนา
นี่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 
อืมอืม
นี่นี่เป็นผงแล้ว
อืมอืม
คือ
มีมี
เออเป็นโพรงเลย
คือถ้าเป็นถ้าเป็นธรรมดาคนเรานี่คือทำเองไม่ได้อยู่แล้วไอ้แบบเนี้ยเนี่ยทำ
โอ้ยทำ
โอ้ย
หินกวง
ไม่ได้ธรรมดาไม่ได้แล้วไม่มีปัญญาเลย
ไม่มีปัญญา แล้วสูตรของเขามายังไงก็ไม่รู้
คือเรารู้เลยว่าคนโบราณนี่เขาปั้นไว้แน่ๆ
อืม
มีมีไอ้ไงมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนขนาดแบบที่ใหญ่มากก็มีใช่ไหม
นี่ ขนาดทั้งหมดยังมีเลย
ทอมอนก็มี
เท่าเท่ากระติกลูกมะพร้าวแล้ว
อืม
ก็ยังมีเขาเขาขายกันลูกละหมื่นนะ
อืม
คือเราก็สันนิษฐานว่ามีทั้งเด็กทั้งคนโตปั้น
เออเออเออมันต้องปั้นหลายอย่างหลายคน
อืม เนี่ยก็อย่างเงี้ยเนี่ย
อย่างน้อยๆก็ต้องเด็กปั้น
อืม
ลูกลูกพระลวงนะต้องปั้นนี่อย่างงี้นี่
นี่นะครับนี่คือ
เอายาใช้เข้า
ของโบราณที่
ไม่มีลูกพระล่วงไหม
มีนะครับที่เดียวที่ตำบลสารจิตนะครับผม
พระล่วงยังไม่มีเมียยังไม่มีลูก
อ่า
นี่อย่างงี้นี่ต้องไปทุบอีกแล้วนี่นี่มีอยู่ไหน
คือที่เขาเรียกว่า ยาพระร่วงนะครับ
อืม
อืมเป็นความรู้อย่างหนึ่งเนาะที่
แต่แต่ผมผมตวี
ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่ทันได้เห็นแล้วครับ
อืม แต่ตวีแต่ตวีคิดว่าสันฐานว่าเราก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ก็จะเป็นในตอนที่ว่า พระเจ้าอ่ะเจ้าเมืองอ่ะ ขี่ช้าง รบศึกขี่ช้างไอ้อะไร
ช่างรบกันฆ่าศึก
รบกัน
อ่า
ฆ่าศึก
ที่เอาดาบฟันซ้ายดาบฟันกันอะไรนะก็จะเป็นรุ่นนั้น
อืม
เพราะว่าที่ตวีซ้ายอยู่ว่าอยู่นั่นใส่แผลมันก็หายดีอ่ะ
อืม
ใส่แผลสดอ่ะ
อืม
นะกลัวจะเป็นที่ว่าเจ้าออกรบอ่ะ
ออกรบแล้วเขาใช้ยานี่แหละก็
วันนี้ถูก
ก็คือรักษาพวกทหารที่รบกันนี่แหละ
เออ จะรักษาพวกทหารที่รบกันเป็นแผลเป็นอะไรถูก
คือตรงนั้นก็คือถ้าเป็นสมัยโบราณก็คือว่าคือเป็นที่สำหรับรักษาพวกทหารพวกข้าพวกข้าศึกที่ไปรบกัน
อืม
ประมาณนั้น
เอองั้นแหละ
แล้วเขาก็เลยแบบ มันก็เลยเหลือทิ้งมาจนถึงปัจจุบันนี้ เลยกลายเป็นหินใช่ไหม อืมครับเนี่ย
ถ้าใครอยากจะดูดูได้มีกระเปลือก
อ่า อ่า
เขาเขาแกะยาไปหมดแล้ว
ส่วนมากจะเป็นเปลือกแล้ว
นี่
มีกระเปลือก
แต่ว่าทุกวันนี้นี่คือเขาเขาเขาห้ามนะเขาห้ามเขาไปขุด
เขาห้ามขุด
เขาห้ามขุดแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่
อ่าเขาเขาห้ามขุดนะครับผมเขา
อืม
ให้ขุด
ห้ามขุดนี่มีมาให้
ป่า
นี่
ชมเฉยๆนะครับ
ไม้เขาหวงมาข้ามต้นไม้เขา
คือหินอันนี้นี่เก็บมาแบบร่วม ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะ
เออ
ครับ ไม่ให้อนุญาตให้ไปขุดไปค้นนะครับ
ไม่
ไม่ได้นะ
ไอ้ก้อนนี้ไม่ต้องทุบแล้ว
อืม
นี่เอาเอาไม้แยงไปมันก็เป็นหินเนี่ยเป็นเป็นยาแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันจะกวงโตแล้วน้อยขนาดนั้น
เนี่ยเนี่ยไม่ต้องทุบ นี่นี่
หนักกว่าจะ
อ่า
โค้งโตนี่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 กว้าง
หนาวอ่ะเปลือก หนักกว่าเปลือกหนาวอ่ะ
อ่าแต่แต่แต่ว่าเปลือกเปลือกดูหนาเนาะ
เปลือกหนา
เออนี่
เออ
แน่
นี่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 
แต่ว่าก็
ลองจับแล้วก้อนหินมันแนกนักว่ะ
นี่
แต่ว่าข้างในมีผงผงออกสีขาวสี
อืม
เออ
สีขาวอมม่วงนิดๆได้ไหม
อืม
เออ
อืม
อย่างงี้มันก็ปั่นมาได้เนี่ยก็กวงเขาก็เอาไปแล้วนี่
อืม เอออันนี้กวงกวงเห็นได้ชัดเลยนะอันนั้นนะเนาะ
อืม
เออนี่แม่นะ
อืม
เราก็ไม่เห็นเราก็จะเก็บของเขามา จากในหลุม
จริงๆทุกวันนี้ถ้ามีเปลือกนี่ก็ถือว่า รู้แล้วเนาะ
อืม
ว่ามันใช่เนาะ แต่จริงๆก็คือว่าหินที่ไหนก็ไม่มีแหละมีที่เขานั่นเขาเดียวใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี
ใครอยากจะดู
อืม
ไอ้แบบนี้นะ
เปลือกมาดูบ้านที่ผมได้
เออมาดูบ้านได้ครับบ้านบ้านปู่เนาะ
บ้านเสน่ห์ปักศรี
เสน่ห์ปักศรีนะครับ
หมู่สิบสาม
เออหมู่สิบสาม
นี่ ถ้าอยากจะเห็นก็มาดู ถ้าเขาขายกันหมดแล้วอ่ะนี่เปลือกเขาก็เอาไปบดทำทำพระ
ไอ้พวกทำผ้าเนี่ยมันไม่เอาเท่าไหร่แต่มันละ
อืม
คือเขาเอาเป็นมวลสารอย่างน้อยก็เอาเอาความกายสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของยาเนี่ยไปใส่นิดนึงใช่ไหม
นั่นนะ นั่นแหละแบบนั้นนะ
อืม ไอ้พวกไอ้พวกปาดผ้าก็มันจะเอาเนื้อนี่ไง
ถ้าเขาก็ เอาเอาเนื้อ
เออไปผสมใส่
เอาเนื้อ
เอาเนื้อหินนี่นะ
เอาไป ตำไปบดเข้ามันก็
เออไป
อืมอืม
เอาเนื้อมาผสม
ผสมไปผสมกับแป้งอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม อ
มันืจะมี
ม
มันอย่างนั้น
เขาจะมีส่วนผสมของเขา เขาจะได้โอ้เป็นเนื้อเก๋าเนื้อ
อืม
อะไรเงี้ย
เออ
อันนี้ก็เป็นเรื่องโบราณเรื่องเล่าขานกันมาแล้วก็เป็นความเชื่อ
อืม
และอีกอย่างก็คือเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของยาคือเปรียบเสมือนว่าเป็น สิ่งที่เอาไว้รักษาคนสมัยก่อนและรวมถึง คนสมัยนี้ที่ยังมีความเชื่อที่ได้เอามานำมาใช้นะครับผมครับถ้าเกิดชอบนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูได้นะครับที่หมู่สิบสามนะครับบ้าน
อืม
ปู่เสน่ห์นะครับปักศรี คือมาติดต่อดูได้แล้วครับ ครับก็วันนี้เราก็ได้ความรู้กันไปพอสมควรนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็คือ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอฟังและรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ